ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ มาบ่เป็นเวลา เทิงสิเฮ็ดหม่องเจ้าของนะคะเทิงสิเฮ็ดนาเจ้าของนำแหน่ หม่องที่เจ้าของหว่าน เทิงสิซอยน้องบัดทีนี้ โอ้ยอ้อยแล้วแล่นไปแล่นมาผู้เดียว เอาผู้เดียวก็สู้ๆค่ะ ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น ถึงเวลามันนั่นเองก็หยุดเองล่ะค่ะ เนาะ ไปทำไปเรื่อยๆได้อยู่ ก็ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณคนที่มาเบิ่งย้อนหลังหั้นนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะเด้อ แม่น้ำอ้อยก็บ่ค่อยมีเวลาช่วงนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวสามเขาเสร็จประมาณอาทิตย์หนึ่งพุ่นล่ะค่ะ ค่ะว่าสิเร่งๆเฮ็ดไปเรื่อยๆนาเจ้าของก็อยากเอาส่วนที่เจ้าของเฮ็ดก็อยากแล้วค่ะ ส่วนที่เจ้าของเฮ็ดเอาหญ้าออกไหมคะ สวัสดีค่ะคุณย่า ส่วนที่ของเฮ็ดเอาหญ้าออกค่ะ บ่ได้สามดอกค่ะของอ้อย ของที่เจ้าของเฮ็ดน่ะเพราะว่าน้ำมันมานั่น เอาแต่หญ้าออกค่ะ โอเคแล้ว เอาหญ้าออกจักหน่อยก็หว่านปุ๋ยค่ะ นะคะขอบคุณนะคะคุณย่า <laughs> อ้อยมาสามเขาแต่เช้าๆพุ่นคุณย่า ลงมาแต่ตี 5กว่าๆอ้อยเลยบ่ไล่ดอก อ้อยย้านมันร้อนก่อนก็เลยลงไว้ก่อนค่ะ ลงไปแล้วจั่งขึ้นไล่จักหน่อยจั่งสิกลับบ้าน มาอันนั้นแล้วก็เริ่มหิวๆข้าวอะค่ะ จะไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินจักหน่อยเนาะค่ะ จั่งสิมาลงมาต่อค่ะ สิเอาอัน ตรงที่มันนั่น น้ำมันขังน้ำมันแช่น่ะสิให้มันแล้วไหมคะ เนาะค่ะ แต่ปุ๋ยกำลังออกฤทธิ์ <laughs> รู้สึกว่าสิคันเจ้าของเด้อค่ะเด้อว่าทีนี้ <laughs> เฮ็ดจั่งใดได้อยากแล้วไหมคะที่จริงน่ะย้านมันนั่นแม่น ประทาฝนตกมาอีกเที่ยหนึ่งก็สิให้มันน้ำขังน้ำไว้เลยไหมคะ ขังน้ำได้เลยสิบ่ได้ปล่อยน้ำอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ ก็เลย ทนเอาจักหน่อยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอิหยังบ่สวัสดีนะคะ user ภาษาอังกฤษ <laughs> ทำแล้วก็เพลินแม่นค่ะ คุณย่าคันเราได้ลงแล้วเราก็เพลินไปค่ะเฮ็ดคนเดียวก็แล้วอยู่ดอกอ้อยว่า <laughs> บัดนี้บ่อยากขึ้นน่ะ <laughs> มันบ่มีกล้าเนาะค่ะเราก็ไปหาย้อนเอาเนาะมันก็เลยได้ช้าแหน่แหมค่ะคุณย่า เพราะว่าช่วงนี้ก็ทุกคนก็บ่ทันได้มีกล้าดอกค่ะ อันนี้หว่านก่อนหมู่มันก็เลยยาว เนาะค่ะบางคนก็เพิ่งหว่านกล้าแหมค่ะคุณย่าเนาะค่ะ Thank you so much my friend. ขอบคุณมากมายเด้อค่ะเด้อ อ้อยก็สิใช้เวลาประมาณ30นาทีคือเก่าล่ะค่ะ เดี๋ยวก็กลับขึ้นไปหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อนค่ะ ลูกสาวก็ไปทำงานแล้วมั้งป่านนี้ <laughs> เจ้าของเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เพลินดี อ้อยก็เลยบ่มีเวลา มื้อนั้นอ้อยก็เลยสิ เบิ่งให้ทุกคนก็คือตอนเย็นไหมคะคุณย่า ตอนเย็นตอนบ่ายอ้อยขึ้นไปพักผ่อนเนาะตอนบ่ายๆอ้อยจั่งได้เบิ่งคลิปให้เด้อค่ะแล้วตอนตื่นดึกมา ช่วงตี 4อ้อยก็ตื่นแล้วเนาะ ก็เลยหาเบิ่งคลิปจักหน่อยช่วงนั้นล่ะค่ะประมาณช่วงนั้น ตี 3กว่า ตี 3ตี 4ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวย่าจะทอดมันอัน หัวปี มากินเด้อจ้าจ้า <laughs> คุณย่าทำกับข้าวคู่มื้อคู่มื้อ แต่อ้อยนี่ บ่มีคลิปหยังเด้อค่ะเฮ็ดกับข้าวก็บ่ถ่ายบ่หยังดอก <laughs> เอาแบบบ้านๆจั่งซี้ล่ะ ฮอดแต่บ่มีคลิปค่ะ บ่ได้ตั้งกล้องไว้เลยเด้อค่ะ เพราะว่าอ้อยขี้เกียจขึ้นมาข้างบนอีกแหมตั้งไว้แล้วก็เดินขึ้นเดินลงแล้วก็เลยว่า ช่วงนี้อาจสิบ่มีคลิปลงเด้อค่ะ จะขออนุญาตตัดเป็นไฮไลท์ไฮไลท์อ้อยกับตอนที่แรกก็บ่เห็นดอกค่ะมีแต่กล้อง อ้อยก็ต้องกดกล้องซะก่อนนะคะปิดกล้อง